สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างไปกลับ20ชุด มาได้ทั้งบนล่างเลยนะคะ ย้อนงวดก่อนๆไปเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่าง พักหลังมาเนี่ยเข้าแต่ล่างอย่างเดียว บางทีเข้าตัวกลับนะคะ ให้ดูนะคะ หลัก 10 บน หลักหน่วย หลัก 10 บน 10 ล่าง หน่วยบนหน่วยล่าง สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ และต้องไปกลับด้วย บางทีมันมาตรงก็มี บางทีมาตัวกลับ ให้ย้อนนะคะ ย้อนดูมันมาตรงทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้เข้าตัวกลับ เห็นไหม เข้าตัวกลับมาแต่ตัวนี้ แต่บนเข้าตรง ล่างเข้าตัวกลับ งวดนี้มาอีก มาออก 17 เข้าตัวกลับนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา งวดเมื่อวานนะ เข้าตรง 29 เข้าล่างอย่างเดียวเลย 29 สูตรนี้ต้องไว้เทียบกับสูตรวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างมาตัวไหน เดี๋ยวจะทำลงวิ่งล่างให้ดู สามสูตรงวดนี้ชนกันหมดเลยนะคะ สามสูตรวิ่งล่างสามสูตรชนกันตัวเดียว เลขไม่ต่างกันเลย งวดนี้มาตัวเดียวกันเลยนะ น้อยมากที่จะมาตัวเดียวกัน งวดนี้นะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 10 บนหน่วยบน 10 บนหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่าง ได้ 8 ได้ 1 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 9 ได้ 3 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 0 จับคู่นะคะ ได้ตามนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะ สูตรบนล่างไปกลับ จะซื้อหมดทุกตัวแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เราจะใช้ แอดนางจะใช้หลักโดยการที่หาตัววิ่งบนที่ชัวร์ๆ สมมุติว่าบนงวดแล้ว งวดแล้วได้บน 9 ใช่ไหมคะ ทีนี้บน 9 มันไม่มา ได้ 9 ล่าง มันมา 9 ล่าง เห็นไหม เราก็ดูที่ 9 ล่าง 9 ล่างมีตัวไหนบ้าง มีอยู่แค่นี้นะคะ มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ เข้า 29 29 เข้าสองรอบเลยนะคะ เข้าสองรอบเลย 29 งวดนี้นะคะ สูตรล่างสามสูตรได้ 8 นะคะ 8 ให้ดูที่ 8 นะคะ แต่ถ้าบน สูตรบน แอดนางงวดนี้ได้ 0 กับ 4 บน อีกสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง 0 กับ 4 บนนะคะ สูตรสอง 2 กับ 0 นะคะ แอดนางว่ามี 0 นะ มี 0 บนแน่นอน 0 บนจะมานี่หรือเปล่า 80 10 50 60 หรือเปล่านะคะ หรือจะมา 4 เพราะว่าได้ 0 กับ 4 บน 0 กับ 4 บน อาจจะมา 84 14 54 64 ก็เป็นได้นะ ให้ดู 4 กับดู 0 ไว้นะคะ ส่วนบน โซนบนนะคะ ล่างสามสูตรได้ 8 ให้ดูหลัก 8 มี 83 89 84 86 80 ตัวไหนจะมานะคะ ให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะคะ ได้ตามนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านทุกคน ขอบคุณค่ะ